Do you write music? Yes, I have my music, but I never release. <laughs> เชิดขาให้จริงใจอย่างนั้นเลยเหรอคะ No, don't cry. ความคิดถึงทำงานหนักมากใช่ค่ะมาฮากีดา Hello Indonesia ดีขึ้นแล้วค่ะ ขอบคุณที่เป็นพลังบวกเป็นความสุขนะคะ แล้วแกก็จะพยายามเป็นคนที่ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็อดทน อดทน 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 Thank you for being my happiness, my energy, and I will try my best. I will be good. I will try my heart to be role model. I will endure everything. ได้ค่ะ ไปทำงานต่อ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ <laughs> เสาสัญญาณความคิดถึง Did you get our gifts? Please take from Scene. พี่ซีนเหรอ You mean พี่ซีน Hello. อันนี้เป็น list เพลงรักยุค 90 ค่ะ <laughs> ชอบฟังรักเหมือนกัน ไม่ ชอบเพลงนี้อยู่แล้วอู้เชียขอบคุณนะคะ Thank you so much ครับ เพลงของแม่ยายหรือเปล่า เพลงของลูกโลกหรือเปล่า Why are you so pretty? Because I'm yours. <laughs> มาได้สักพักค่ะ
แม้ว่านานเพียงใด แม้ว่าไกลกันเธอ
Look forward to your new project. Thank you. I'm going to work. ใช่ แต่เราไม่อยู่นอกสายตา ไม่ว่าลูกแก้วจะอยู่ในนอกสายตาของใครก็ตามนะคะ ลูกแก้วก็ยังอยู่ในสายตาลูกโลก ลูกแก้วเชื่อมั่นแบบนั้น
ในฝันของฉันก็พอ
ใช่ รักตัวเองมากๆ ค่ะ
นอกสายตาของเธอต้องไกล
ได้ค่ะ จะอดทนเท่าที่อดทนไหวเราจะเป็นคนที่ดียิ่งขึ้น เป็นคนของเธอ
เธอหันมองมา
ขอบคุณค่ะ
แค่สักวินาที เธอเห็น
Thank you.
นี้ในสายตา